หลายสิบปีที่ผ่านมากำลังทางอากาศของไทยถูกมองว่าอยู่ในระดับภูมิภาคแต่ในช่วงไม่กี่ปีนี้โลกเริ่มหันกลับมาสนใจเครื่องบินรบของไทยอีกครั้งไม่ใช่เพราะจำนวนมากมายมหาศาลหากแต่เป็นเพราะการเลือกใช้เทคโนโลยีที่คุ้มค่าลงทุนไม่สูงเกินไปแต่ได้สมรรถนะที่คู่แข่งต้องเหลียวมองโดยเฉพาะเมื่อไทยจัดหานักรบแห่งฟากฟ้าอย่าง เจ เอส สามสิบเก้า Gripen เอ สิบหก Fighting Falcon และการพิจารณารุ่นใหม่ๆที่จะเข้ามาเสริมกำลังทำให้หลายประเทศเริ่มถามคำถามเดียวกันว่าทำไมไทยถึงทำได้คุ้มค่าและทรงพลังขนาดนี้ ความคุ้มค่าของราคาที่โลกยอมรับ สิ่งที่ทำให้ไทยโดดเด่นไม่ใช่เพียงการมีเครื่องบินรบที่ทันสมัยแต่คือต้นทุนการจัดหาและบำรุงรักษาที่สมดุลเมื่อเปรียบเทียบกับประเทศอื่นๆที่ต้องใช้งบประมาณมหาศาลไทยกลับสามารถเจรจาและเลือกอาวุธที่เหมาะสมกับสภาพเศรษฐกิจและภูมิศาสตร์การรบได้อย่างมีประสิทธิภาพ ไกรพันซีดีที่ไทยใช้งานอยู่มีราคาต่อเครื่องต่ำกว่ารุ่นท็อปของอเมริกาหรือรัสเซียหลายเท่า แต่ให้สมรรถนะที่ครอบคลุมทั้งการคุ้มครองน่านฟ้าการโจมตีและการลาดตระเวน ค่าใช้จ่ายในการดูแลรักษาต่อชั่วโมงบินถูกกว่ารุ่นใหญ่เกือบครึ่งทำให้สามารถฝึกบินได้บ่อยกว่าโดยไม่เป็นภาระงบประมาณ การรวมระบบเรดาร์อิเรียบนเครื่องบินเตือนภัยล่วงหน้าทำให้ไทยสร้างเครือข่ายการรบได้สมบูรณ์แบบในราคาที่ประเทศมหาอำนาจยังต้องหันมาดู สมรรถนะที่คู่แข่งยังต้องอึ้ง แม้จะมีราคาที่ถูกกว่าแต่สมรรถนะของเครื่องบินรบไทยไม่ธรรมดา ไกรเพนมีความเร็วสูงสุดถึงมัคสองพร้อมระบบเรดาร์ อี เซ ที่จับเป้าได้ไกลและแม่นยำ สามารถยิงขีปนาวุธอากาศสู่อากาศรุ่น เอ็ม หนึ่งสองศูนย์ น้ำรอมและ ไอ อาร์ ไอ เอส ที ที่ขึ้นชื่อเรื่องความแม่นยำร้ายกาจ ความสามารถในการบินขึ้นลงบนรันเวย์สั้นเหมาะกับสนามบินทหารที่ไม่ต้องลงทุนสร้างรันเวย์ขนาดใหญ่ ระบบปฏิบัติการที่บูรณาการเข้ากับกองทัพเรือและกองทัพบกทำให้ไทยมีการรบสามเหลี่ยมอำนาจอย่างเต็มรูปแบบ นอกจากนี้ เอฟ สิบหก ที่ยังประจำการอยู่ก็ได้รับการอัปเกรดอย่างต่อเนื่องจนยังคงเป็นม้าศึกที่คุ้มค่าและทรงพลังแม้จะประจำการมายาวนานกว่าสามทศวรรษก็ตาม ทำไมหลายประเทศต้องเหลียวมองไทย หลายประเทศที่มีงบประมาณจำกัดกำลังมองหาโมเดลที่ไทยทำสำเร็จเพราะไทยพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าไม่จำเป็นต้องซื้อของแพงที่สุด แต่สามารถสร้างกองทัพอากาศที่แข็งแกร่งได้จริง ไทยเป็นประเทศแรกๆในอาเซียนที่สร้างเครือข่ายไกรเพลเรครบวงจร มีระบบป้องกันภัยทางอากาศที่เชื่อมโยงกับเรือรบและเรดาร์ภาคพื้นดิน ใช้เครื่องบินรบจำนวนน้อยแต่จัดการฝึกและวางยุทธศาสตร์ให้ครอบคลุมทั้งประเทศ นั่นทำให้หลายชาติในภูมิภาครวมถึงผู้เชี่ยวชาญระดับโลกเริ่มมองว่าไทยคือต้นแบบกองทัพอากาศขนาดกลางแต่สมรรถนะสูง ราคาจริงที่หลายคนอาจยังไม่รู้ เมื่อย้อนดูงบประมาณจริงตัวเลขที่น่าสนใจคือ ไกรพันสิบสองเครื่องระบบเรดาร์อิเรียอาวุธยุทโธปกรณ์ศูนย์ซ่อมบำรุงไทยใช้งบเพียงประมาณ สามหมื่นสี่พัน ล้านบาทซึ่งถือว่าต่ำมากเมื่อเทียบกับประเทศที่ซื้อ เอฟ สามสิบห้า หนึ่งฝูงบินที่ต้องใช้งบมากกว่า สองแสน ล้านบาท ค่าบำรุงรักษาต่อปีของไกรเพนต่ำกว่าครึ่งหนึ่งของ เอ สิบห้า หรือสู้ สามสิบ เอ็ม เค ไทยยังเจรจาให้สวีเดนถ่ายทอดเทคโนโลยีบางส่วนเช่นศูนย์ซ่อมเครื่องยนต์การฝึกบุคลากรและระบบควบคุมการบิน นี่คือสิ่งที่ทำให้ไทยไม่ใช่แค่ผู้ซื้อแต่ยังเป็นผู้พัฒนาศักยภาพในประเทศไปพร้อมกัน สมรรถนะในสนามรบจริงและการซ้อมรบ เครื่องบินรบไทยไม่เพียงแค่จอดโชว์